พี่ขึ้น feed จนผมต้องกลับไปเล่น FiveM เมืองพี่ 55555 เข้าไปแล้วใจฟูมาก ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคอมเมนต์นี้นะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ผมนะครับอยากเชิญชวนคนที่เลิกเล่น FiveM ไปแล้วเนี่ยอยากให้กลับมาเล่นนะครับ ลองมาเปิดใจดูที่เมือง 4 King So Cute ดูเผื่อคนที่แบบว่าไม่เคยเล่นแนวโรงเรียนที่เป็น 4 King ก็จริง แต่ว่าเราไม่ได้บัฟร้อยกัน เราไม่ได้ด่าพ่อล่อแม่กันไม่ได้เหยียดเชื้อชาติกันนะครับลองกลับมาเล่นแล้วเราจะรู้ว่าเอ้ยเราไม่จำเป็นต้องฟาร์มหนักขนาดนั้นเพราะว่าหลายคนนะที่เลิกเล่นไปนะผมคิดว่านะอาจจะมีหลายคนที่เคยไปเจอเมืองพวก roleplay หรือว่าอะไรครับอาจจะทำให้เราต้องฟาร์มหนัก แล้วก็ใช้เวลาแล้วก็spend time กับมันเยอะมากๆ แต่ว่าเซิร์ฟ4 King ที่ผมทำเนี่ยคือคุณไม่ต้องมีเวลามากก็ได้ คุณแบบว่างๆ คุณเลิกงานมาช่วงค่ำๆนะครับสามารถเข้าเซิร์ฟมาเล่น FiveM กับเพื่อนๆได้ มาเล่นมาตีกันมาด่ามาบัฟกันโดยที่ของก็ไม่ได้ทำยากโค้ดก็มีแจกตลอดนะครับอาวุธก็ขึ้นง่าย เข้ามาไม่นานก็สามารถมีอาวุธไปเล่นได้แล้วเพราะเราก็แจกอาวุธเริ่มต้นจากรถเริ่มต้นนะครับเข้ามาปุ๊บตีได้เลย ไม่ต้องฟาร์มไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเป็นมดงานโอเคปะก็อยากให้ลองกลับมาเล่นกันนะครับสำหรับคนที่แบบเลิกเล่นไปแล้วนะครับยินดีต้อนรับมากๆที่ 4 King So Cute นะครับสามารถเข้า DC ไปรับ whitelist แล้วก็เข้าเซิร์ฟได้เลย ไม่ต้องรอสอบนะครับตามนี้นะครับ